เหมือนแมงมุมที่ปล่อยใยบางๆเพื่อถักทอเป็น ใยแมงมุมที่สวยงาม เหมือนกับธรรมชาติ ที่สร้างโลกอันงดงามนี้ด้วยการราดรดสติปัญญา
บนโลกอันงดงามนี้ วาจาของพุทธะเรื่องศาสนาจะสะท้อนออกไปทุกทิศทางและมนุษย์ทุกคนจะตื่นขึ้น
ทุกคนที่อยากเชื่อมโยงกับศาสนา ประตูของเราจะเปิดต้อนรับพวกเขาทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นคนวรรณะไหนก็ตาม ไม่มีการแบ่งแยกเด็ดขาด
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง หลายศตวรรษแล้วที่คนข่มเหงคนโดยพื้นฐานทางศาสนาวรรณะและเพศ ตอนนี้ทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคนมีสิทธิ์รู้ความจริงอันสูงสุด เหมือนที่พวกเราได้รับรู้
ทุกอย่างเป็นสิ่งชั่วคราวเป็นมายา ชีวิตคือสิ่งที่น่าชังที่สุด ปล่อยข้าสิ ปล่อยสิ ปล่อยข้าปล่อยสิ จะเป็นใครจะมาหยุดข้า ชีวิตข้าข้ามีสิทธิ์
ไม่ แม่ของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์เพราะนางให้กำเนิดเจ้า พ่อของเจ้าต่างหากมีสิทธิ์ เพราะเขาเลี้ยงเจ้ามา มีหลายอย่างที่มีสิทธิ์ เพราะทำให้เจ้ามีวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีสิทธิ์ในตัวเจ้าทั้งนั้น ลุกขึ้นเถิด มันเป็นแค่อารมณ์เพียงชั่ววูบเจ้าเย็นลงหรือยัง
ไม่ใช่ชั่ววูบ ข้ามีทุกอย่างในชีวิต ความสุขมั่งมีความสำเร็จ ข้าสนองตัวเองได้ แต่ทั้งหมดมันไม่จีรัง ทุกครั้งที่ข้ามองตัวเอง ข้าพบแต่ความมืดมนไร้ทาง ข้าพบแต่ความเจ็บปวด และข้าก็ พบแต่ความโดดเดี่ยว ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
เมื่อความปรารถนาได้ตื่นขึ้น เราจะรู้สึกพอใจเมื่อตอบสนองมันได้ และเมื่อสนองความต้องการแล้ว หัวใจเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวอีกครั้ง รู้ไหมว่าทำไม เมื่อเจ้าปรารถนาบางสิ่ง มันคือความฝัน เมื่อสมความปรารถนา หัวใจจะเข้าใจว่ามันเป็นความฝัน เจ้าเก็บมันไว้ไม่ได้ และมันจะหลุดลอยไป
ชีวิตไม่มีอะไรยั่งยืนเลยงั้นเหรอ
มีสิ จงไม่พอใจกับความต้องการความสุข จากโลกภายนอก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเจ้าวิ่งหนีไป ถ้าเจ้ากลัวชีวิต และปฏิเสธตัวตนของมัน เจ้าจะไม่ได้อะไรเลย เจ้าต้องเรียกสติกลับคืนมา
ท่านเป็นใคร แล้วท่านรู้ได้ยังไง
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
ข้าไม่เคยเห็นคนที่ งดงามเหมือนกับท่านเลย
ข้าน่ะอยู่กับเจ้ามาตลอดนั่นแหละ แต่เจ้ามองไม่เห็นเอง ดวงตาเจ้าน่ะมืดบอด และต้องการเห็นเพียงแต่ความมืด แต่มนุษย์เรานั้นสามารถเห็นโลกได้ตามที่ใจตนต้องการ
เป็นความจริง ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆข้ามีความเศร้าภายใน ข้าชื่อยัสสะ ข้าเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและมั่งคั่ง ชีวิตของข้าไม่ได้ขัดสน ข้าสนุกกับความสุข ข้าสนองกิเลสของตัวเอง แต่ว่าภายใน ข้ายังรู้สึกเศร้า มันทำให้ข้ายิ่งอ่อนแอ
มีหลายคน ทรมานกับความเจ็บป่วยทางกาย ต้องอยู่กับความยากจน ได้รับความอยุติธรรม แต่ก็มีคนจำนวนเท่ากัน ที่ทรมานกับการเจ็บป่วยทางใจ ลองมองดูรอบๆสิยะสะ
ช่างสวยเหลือเกิน
ตอนที่เจ้ากำลังจะโดดนั้น ทำไมถึงไม่เห็นความงามนี้
เพราะข้าไม่พร้อมที่จะเห็น ข้าอยากฟังแต่เสียงสะท้อนของความทุกข์เท่านั้น
แต่ตอนนี้เจ้าสงบแล้วเจ้าควบคุมมันได้ แต่ธรรมชาติไม่เปลี่ยน มันยังเหมือนเดิม สายตาเจ้าต่างหากที่เปลี่ยน อะไรที่มากเกินไปถึงจะเป็นความสุข มันก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ เพราะงั้นจงเดินทางสายกลาง แล้วเจ้าจะเห็นทุกอย่างอย่างที่เป็น เจ้าจะพบความสงบภายใน
ท่านรับข้าเป็นศิษย์ได้ไหม
เราใช้ชีวิตเรียบง่าย เรานอนกันบนพื้น และเราก็กินเท่าที่คนจะให้ทาน
ข้าพร้อมบำเพ็ญตน ไม่ต้องหรูหรา แต่ว่ามีแบบแผน
ทุกคน ที่เกิดมาบนโลกนี้ มีสิทธิ์ได้รับความรู้ทุกคน เขาแค่ต้องออกเดินก้าวแรก
ข้าพร้อมแล้ว
เจ้าตัดหัวตัวเองได้ไหม
ข้าพร้อมที่จะทำเช่นนั้น
การตัดหัวตัวเองที่ข้าหมายถึงนั้น ข้าหมายถึงการฆ่าศักดิ์ศรี และยกตัวตนของเจ้านั้น ให้กับอาจารย์ของเจ้า
ข้าไม่เคยนึกไม่เคยฝัน ว่าจะได้เห็นลูกชายข้า แต่งตัวแบบนี้
เจ้าอยากเห็นเขาตายเหรอ ลูกชายเจ้าน่ะคิดจะฆ่าตัวตาย
ฮะ
ข้าต้อง ขอขอบคุณท่านมาก ที่ช่วยชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ ข้าเศร้าใจเหลือเกิน ข้าฝันอยากเห็นยสะได้เป็นหลายสิ่งหลายอย่าง
ข้าเหนื่อยที่จะวิ่งตามฝันพวกนั้นท่านพ่อ ข้าเคยอยู่อย่างไร้จุดหมายและไม่มีเหตุผล แต่วันนี้ข้ามีเป้าหมายในชีวิตแล้ว
วันนี้ เขาตัดขาดตัวเองจากความโลภและการยึดติดของชีวิต เขาได้เกิดใหม่แล้ว เขาเลือกหนทางนี้ด้วยตัวเอง เขาจะเข้าใจปริศนาแห่งชีวิต เขาจะกลายเป็นผู้รู้ เขาจะได้รับความสุข และห่างไกลจากความทุกข์และสุขทั้งมวล เจ้าคาดหวังให้ชีวิตลูกของเจ้าเป็นยังไงเล่า
ชีวิตที่เขา มีความสุขเจ้าค่ะ
อ๋อ ชีวิตที่เจริญก้าวหน้า
ท่านแม่ ท่านพ่อ ความสุขความเจริญของข้า อยู่แทบเท้าของเขาแล้ว อนุญาตข้าเถอะ
นี่อาจเป็น บาปในชาติก่อนของข้า
ทำไม ถึงได้เป็นบาปล่ะ หลายศตวรรษแล้ว ที่เราเอาแต่โทษบาปของตัวเอง คัมภีร์และกูรูบอกเราเรื่องนี้ พวกเรา บูชาพระเจ้า ถวายชีวิตสัตว์ แต่เขาว่าหยุดซะเถอะ เจ้าคือเหตุผลของบาปของตน และเจ้าเท่านั้นคือประตูสู่การไถ่บาปของตน
ต้องทำยังไง ข้าถึงจะเป็นศิษย์ของท่านได้
ประพฤติตนให้ดีงาม
อืม
มีหลักอยู่ห้าประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อสอง ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อสาม ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อสี่ ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อห้า ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางของข้าง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ
ทุกสิ่งที่ท่านพูดเข้าใจง่ายแม้แต่คนธรรมดาอย่างเรา
อืม
ข้าและสามีข้า ขอบวชเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
ข้าไม่เคยบังคับใคร ให้ทิ้งทางโลกเพื่อเป็นศิษย์ของข้า นี่คือความต้องการของยสะเอง พวกเจ้า ถึงจะใช้ชีวิตไปตามปกติ ก็เป็นศิษย์ของข้าได้นะ วันนี้ ข้าจะไปที่เมืองมคธ
วันนี้เลยเหรอ
ข้ารับปากพระเจ้าพิมพิสารแห่งเมืองมคธ ว่าเมื่อใดที่ได้รับความรู้อันสูงสุดข้าจะกลับไปแบ่งปันความรู้กับเขา ทำไมมีผู้คนมากมาย
ตอนนี้เพื่อนๆของยัสสะ ตัดสินใจที่จะมาบวชเป็นภิกษุเหมือนกับเขา
ข้าไหลไปเหมือนสายน้ำของแม่น้ำใหญ่ มีลำธารมากมาย เกิดขึ้นเพราะสายน้ำนี้ ถ้าพวกเขาอยากจะเป็นภิกษุ พวกเจ้าก็ให้ความรู้พวกเขาด้วยเถิด
แต่ท่านควรนำทางให้เราก่อน
ทุกคนเข้ามาได้ คนที่ต้องการบวชเป็นภิกษุ ต้องปรงผมตัวเองและโกนให้เกลี้ยง ต้องนุ่งห่มจีวรสีส้ม ต้องนุ่งผ้าในลักษณะแบบนี้ และเปิดไหล่ขวาเอาไว้ ต่อไปหนึ่งในศิษย์คนแรกๆของพุทธะจะเป็นคนให้ประสาทพร ในการรับพรจะต้องคุกเข่าลง ใครก็ให้พรเจ้าได้แต่สำหรับเจ้านี่คือพรของพุทธะ ทุกคนที่ได้รับพรแล้ว ต้องวางมือประสานกันเหมือนดอกบัว ข้าขอพึ่งพาพระพุทธเจ้า
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ข้าขอพึ่งพาพระธรรมซึ่งเป็นหลักของศาสนา
धम्मं शरणं गच्छामि।
ข้าขอพึ่งพาพระสงฆ์ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมความรักและความเมตตา
संघं शरणं गच्छामि।
เมื่อจะพูดครบสามประโยคเท่ากับเจ้าได้บวชเป็นภิกษุ เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำที่มีชีวิตชีวา และตัดสินใจจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข
ตอนที่ข้าไม่อยู่ จงปฏิบัติตามเช่นนี้ เจ้าสามารถทำการบวช ให้กับภิกษุใหม่ได้ ผู้ที่อยากบวชเป็นภิกษุ แต่ไม่สามารถมาที่นี่ได้ พวกเขาสามารถเป็นภิกษุในหมู่บ้านตัวเอง ในครอบครัวตัวเอง และท่ามกลางมิตรสหายของพวกเขาได้ จงทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด และการเป็นศิษย์นั้น ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างคนอื่น จงอย่าทำเยี่ยงนั้น ภิกษุทั้งหลาย วันนี้เรามีความรับผิดชอบใหญ่หลวง เพื่อแสดงหนทางแห่งอิสรภาพแก่มวลมนุษย์ วันนี้ เราต้องบอกลากัน เราจะแยกย้ายไปทั่วสารทิศ ห้ามสองคนไปทางเดียวกัน ความจริงอันสูงสุด ที่ข้าถ่ายทอดจากประสบการณ์ของข้านั้น เจ้าต้องส่งต่อ ข้อความให้กับมนุษย์ทุกคน